สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะ วันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นัดปิดฤดูกาลค่ะ และจากผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โบคุมก็เปิดบ้านเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป สาม ประตูต่อศูนย์ โบรุเซียดอร์ทมุนด์เสมอกับไมนซ์ศูนย์ห้าไป สอง ประตูต่อสอง ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะเวเดอร์เบรเมนไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี โคโลนแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ฟุบวกแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไป หนึ่ง ประตูต่อสอง แอร์เบไลป์ซิกเอาชนะชาลเก้ศูนย์สี่ไป สี่ ประตูต่อสอง ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะไฟรบวกไป สอง ประตูต่อหนึ่ง โบรุเซียมึนเช่นกลัดบักเอาชนะเอาส์บวกไป สอง ประตูต่อศูนย์ และสตุตการ์ทเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยหลังจากที่กรำศึกหนักกันมาหนึ่งฤดูกาลค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ ก็มาถึงบทสรุปของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม กันแล้วนะคะ และหลังจากที่จบเกมในนัดสุดท้ายค่ะ เราก็ได้ทีมที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน ทีมที่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรป และทีมที่ตกชั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะเป็นทีมใดกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ทีมที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ บาเยิร์นมิวนิกค่ะ โดยทีมเสือใต้ลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ ห้า มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะคะ ซึ่งทีมที่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ตามบาเยิร์นมิวนิกไปได้แก่อันดับที่สอง โบรุเซียดอร์ทมุนด์ โดยลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนค่ะ อันดับที่สาม แอร์เบไลป์ซิก ลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ ยี่สิบ เสมอ หก แพ้ แปด มี หกสิบหก คะแนน และอันดับที่สี่ ยูเนียนเบอร์ลินค่ะโดยลงแข่งไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบแปด เสมอ แปด แพ้ แปด มี หกสิบสอง คะแนน ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ ของทั้งสามทีมด้วยนะคะ และทีมที่จะได้ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่อันดับที่ห้า เอส ซี ไฟรบวก โดยลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แพ้ เก้า มี ห้าสิบเก้า คะแนนค่ะ ส่วนทีมที่จะได้ไปเล่นในรอบคัดเลือกของศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ได้แก่อันดับที่ หก ไบเออร์เลเวอร์คูเซนค่ะ โดยลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ แปด แพ้ สิบสอง มี ห้าสิบ คะแนนค่ะ ตามมาด้วยอันดับที่ เจ็ด ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ลงแข่งไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบ มี ห้าสิบ คะแนนค่ะ อันดับที่ แปด วอฟบวก โดยลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบ แพ้ สิบเอ็ด มี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ เก้า ไมน์ศูนย์ห้า ลงแข่งไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ สิบสอง มี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบ โบรุเซียมึนเช่นกลัดบักค่ะ ลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบ แพ้ สิบสาม มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ เอฟ ซี โคโลน ลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสอง มี สี่สิบสอง คะแนนค่ะ อันดับที่ สิบสอง ค่ะ หนึ่งแปดเก้าเก้า ฮอฟเฟนไฮม์ โดยลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สิบแปด มี สามสิบหก คะแนนค่ะ อันดับที่ สิบสาม แวร์เดอร์เบรเมน ลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สิบแปด มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่ สิบสี่ โบกคุ้ม ลงแข่งไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สิบเก้า มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่ สิบห้า เอาส์บวก ลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบแปด มี สามสิบสี่ คะแนนค่ะ และมาดูกันที่ทีมโซนตกชั้นกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ทีมที่จะได้ไปเพลย์ออฟแย่งชิงพื้นที่ลีกสูงสุดกับทีมจากบุนเดสลีกาสองค่ะ ได้แก่ทีมอันดับที่ สิบหก วี เอฟ บี สตุตการ์ด โดยลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ สิบห้า มี สามสิบสาม คะแนนค่ะ และทีมที่ตกชั้นลงไปเล่นในบุนเดสลีกาสอง ได้แก่ อันดับที่ สิบเจ็ด ชาลเก้ศูนย์สี่ โดยลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ สิบเจ็ด มี สามสิบเอ็ด คะแนน และอันดับที่ สิบแปด แฮร์ธ่าเบอร์ลิน ลงแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบเก้า มี ยี่สิบเก้า คะแนนค่ะ ปิดท้ายกันที่สรุปตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หลังจบการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นัดปิดฤดูกาลค่ะ โดยเป็นนิคลาส ฟลูครูก จากแวร์เดอร์เบรเมน รวมทำไปแล้ว สิบหก ประตู ตามมาด้วยแซดนาบรีจากบาเยิร์นมิวนิก รวมทำไปแล้ว สิบสี่ ประตู วินเซนโซ กริโฟ จาก เอส ซี ไฟรบวกค่ะ รวมทำไปแล้ว สิบสี่ ประตู แรนดัน โคโลมูอานีจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ รวมทำไปแล้ว สิบสี่ ประตู และคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูจากแอร์เบไลซิก รวมทำไปแล้ว สิบสี่ ประตูค่ะ และนี่ก็คือบทสรุปปิดท้ายในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สำหรับนัดปิดฤดูกาล ซึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ สามารถติดตามความคืบหน้าของข่าวสารแวดวงฟุตบอลต่างประเทศ ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ รวมถึงยังมีประเด็นที่น่าสนใจต่อเนื่อง ให้ได้ติดตามกันทุกๆวันผ่านทาง Sportbar News ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝาก ให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ